สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิว LD ของแม่หญิงเซเลสนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครได้ดูคลิปเปิดกาชาของผมเมื่อวานเนี่ยจะรู้เลยว่าผมเจ๊งยับเลยนะครับ ไม้สอยมะม่วงนี้ตามมาหลอกหลอนตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้นะครับ ด้วยการกด ตัว กดฟรีรายวัน 1 อันนะครับ ก็เห็นว่าเป็นบอลฟ้าก็เลยก็คงเหมือนเดิมครับ คงได้ของ 3 ดาว ก็กดรัวๆไปก็ได้เฉยเลยนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตัวแม่นางเซเลสเนี่ยก็จะมีความสามารถหลักๆที่โดดเด่นเลยนะครับ ก็คือการ ดูดการโจมตีเวทมนต์นะครับ ถ้าเกิด บอสตัวไหนเนี่ยโจมตี Brave มาด้วยธาตุเวทมนต์เนี่ย ก็จะเป็นการเติม Brave ให้กับตัวแม่นางเซเลสนะครับ แล้วก็ตัวแม่นางเซเลสเนี่ยมีการแปะแพ้ธาตุน้ำแข็งแทบจะทุก skill เลยนะครับ แล้วก็ buff ประจำตัวของแม่นางเนี่ยก็ทำให้เพื่อนน่ะ โจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ก็จะทำให้ตัวปาร์ตี้เราเนี่ย โจมตีแรงขึ้นตลอดเวลาทั้งเกมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของนางนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงAF กันก่อนกันละกันนะครับ ซึ่ง AF เนี่ยก็คงหนีไม่พ้น Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 นะครับ ผมคิดว่าอันนี้โอเคสุดแล้วนะในสำหรับ AF ของตัวแม่นางเซเลสครับ ที่เราก็มาดูกันถึงชุด costume ของแม่นางนะครับ ซึ่งชุดเดิมเนี่ยก็สวยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอใส่ชุด costume แล้วเนี่ยคือจะเซ็กซี่กว่านะครับ เพราะว่า ชุดนั้นค่อนข้างจะเว้าสูงเลยนะครับ ก็มีเพื่อนๆบอกไว้อยู่นะครับว่าถ้าเกิดถอดผ้าคลุมไหล่ออกนี่คือกระโดดลงเล่นน้ำได้เลยนะฮะ อันนี้คือชุด costume นะครับ เดี๋ยวเราก็เข้ามาดูกันในเกมเลยนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเราจะมาดูกันที่ command ตี Brave กับตีเลือดนะฮะ ซึ่ง command ตี Brave กับตีเลือดของตัวแม่นางเซเลสเนี่ยไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะตี Brave นะฮะ ซึ่ง ตัวตี Brave เนี่ยถ้าเริ่มเกมมาจะเป็นแบบสีฟ้านี่คือตี Brave ปกติเลยนะครับ ถ้าเกิดจะทำให้เป็น ตี Brave เวอร์ชัน1บวกเนี่ย เราเริ่มจากการกด skill 2นะฮะ จะทำให้การตี Brave เนี่ยเป็นการตี Brave แบบ1บวก ซึ่งการตีแบบ1บวกเนี่ยก็ไม่มีอะไรพิเศษนะฮะ เพิ่มเติมแค่โจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ อันนี้ก็ แทบจะไม่ได้กดเลยดีกว่านะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง command ตีเลือดนะครับ ซึ่ง command ตีเลือดเนี่ย จะตี Brave เป็นธาตุน้ำแข็งทั้งหมด2ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% หลังโจมตีเสร็จเนี่ยจะเด้ง Brave ให้กับทุกคนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แปะ debuff ล็อกเป้าเนี่ยให้กับ monster ที่เราเลือก โจมตีเนี่ย2 turn นะครับ เด้ง Brave น้อยมาก ทีนี้เราก็มาดูกันถึง skill 1นะครับ ซึ่ง skill 1เนี่ย จะตี Brave ปกตินะฮะไม่มีธาตุนะครับ ทั้งหมด5ฮิตนะครับ แล้วก็ จบด้วยการตีเลือด ตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับ แล้วก็เติมเลือดให้กับทุกคนเนี่ย 25% นะครับของ Max HP ของตัวละครนั้นๆนะครับ แล้วก็เด้ง Brave ให้ตัวเองเนี่ย 30% ของ damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็แปะแพ้ธาตุน้ำแข็งนะครับ ให้กับ monster ที่เราเลือกเป้าหมายไปนะฮะ แบบนี้นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง skill 2นะครับ ซึ่ง skill 2เนี่ยก็จะมี buff ประจำตัวนะครับเดี๋ยวขอย้อนไปที่ skill 1แป๊บหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ผมลืมบอกว่าได้ buff ด้วยนะครับ สำหรับ skill 1หลังจากใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้รับ buff max Brave ขั้น 1 กับ HP Regen นะครับ แค่นั้นเองนะฮะ ซึ่งจะแยกกัน2 skill นะครับระหว่าง skill 1 กับ skill 2ฮะ buff จะแยกกันนะฮะ สำหรับ skill 2เรามาเริ่มดูกันจาก skill ประจำตัวของ skill 2กันก่อนครับ คืออันนี้นะครับ นี่นะฮะ skill 2เนี่ยก่อนจะโจมตีเนี่ยจะเด้ง Brave ให้กับตัวเองก่อนนะครับแล้วค่อยตี Brave 2 hit แล้วค่อยจบด้วย HP นะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับ แล้วก็เด้ง Brave คืนให้ตัวเองเนี่ยทั้งหมด 30% ของ damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็จะได้รับ buff ประจำตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ซึ่ง buff ประจำตัวอันนี้เนี่ย จะมีขั้นสูงสุดอยู่ที่ขั้น 5 นะครับ แล้วก็ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาหลังจากการใช้ skill 2แล้วเนี่ยจะแปะ debuff ล็อกเป้าให้กับ monster ทุกตัวนะครับ แล้วก็มีตัว High Turn Rate นะครับทำให้ บางครั้งเนี่ยการใช้ skill 2เนี่ยตัวแม่นางเซเลสก็จะได้ turn ต่อทันทีเลยนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน command ตี Brave กับตีเลือดเนี่ยให้เป็นเวอร์ชันบวกนะฮะ โดยจะเปลี่ยน 4 turn ต่อการกด skill 2 1 ครั้งนะฮะ ตอนนี้ buff ประจำตัวก็เป็นขั้น 2 แล้วนะฮะ อันนี้นะครับ สำหรับ skill EX ของแม่นางเนี่ย recharge ไวนะครับ การกด skill 1 skill 2เนี่ยสักประมาณ 2-3 ครั้งเนี่ยเกจก็เต็มแล้วนะครับ ถ้าเกิดมากับปาร์ตี้ 3 คนนะฮะ ตอนนี้ก็เกจ EX ก็เต็มแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill EX นะครับ ซึ่ง skill EX เนี่ยก็จะมี buff ประจำท่า EX ด้วยอีกอันหนึ่งนะครับ สำหรับ buff ประจำท่า EX ก็คือ Rune Knight อันนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดของskill EX กันนะครับ ซึ่งรายละเอียดของ skill EX เนี่ยจะโจมตี Brave จบด้วย HP ทั้งหมด 2 ชุดครับ โดยแบ่งเป็นชุดแรกเนี่ย จะตี Brave monster ทั้งหมด 2 hit ก่อนนะครับ แล้วก็จบด้วย HP นะฮะ และชุดที่2เนี่ยจะตี Brave ทั้งหมด 5 ฮิตถึงจะจบด้วย HP นะครับ แล้วก็ จะตีเกิน max Brave เนี่ย ได้ทั้งหมด 200% นะครับ แล้วก็จะได้รับ buff Rune Knight ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเด้ง Brave ให้กับตัวเองเนี่ย 30% ของ damage ที่ทำได้นะครับ นอกจาก buff Rune Knight แล้วเนี่ย เรายังได้รับ buff เพิ่ม Attack ขั้น 2 ด้วยอีกอันหนึ่งนะครับ สำหรับตัวแม่นางเซเลสนี่คือแทบจะไม่ต้องไปกับ sup ตัวอื่นเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า skill 1 skill 2 แล้วก็ skill EX เนี่ยมี buff ที่เป็นการเพิ่มศักยภาพให้ตัวเองเนี่ย ค่อนข้างจะทุก skill เลยนะครับ และไหนจะมีการแปะแพ้น้ำแข็ง แล้วก็ตีท่าน้ำแข็งแรงอีกนะฮะ อันนี้ก็คือความได้เปรียบของตัวแม่นางเซเลสนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง skill 65 กันนะครับ ซึ่ง skill 65 เนี่ย จะแปะ debuff ล็อกเป้าเนี่ยให้กับ monster ทั้งหมด 4 turn นะครับ แล้วก็ เพิ่ม max Brave เนี่ยให้กับปาร์ตี้นิดหน่อยทั้งหมด 5 turn นะครับ นิดหน่อยจริงๆนะฮะ เพิ่มมาแค่ประมาณพันเดียวเองด้วยซ้ำนะฮะ โดยประมาณนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง ตัวหลักของคลิปนี้นะครับ ก็คืออาวุธ LD นะครับ สำหรับอาวุธ LD เนี่ย จะโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งทั้งหมด 2 ชุด โดยชุดแรกเนี่ยจะโจมตีเป็น Brave damage ด้วยธาตุน้ำแข็ง 3 ฮิตนะครับ แล้วก็จบด้วยการตีเลือดนะครับ ชุดที่ 2 ก็จะโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งทั้งหมด 8 ฮิต แล้วก็จบด้วยการตีเลือดครับ ซึ่ง damage ทั้งหมดเนี่ยหารหมดเลยนะครับ สำหรับ ตัว skill LD เนี่ยสามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 200% นะครับแล้วก็สิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามาก็คือการเติมเลือดให้กับทุกคนเนี่ย 35% ของ Max HP นะครับ แล้วก็เด้ง Brave ให้ทุกคนเนี่ยอย่างมาก แล้วก็สิ่งที่ได้เพิ่มมาอีกค่อนข้างเยอะเลยนะฮะก็คือแปะแพ้น้ำแข็งให้กับ monster ทั้งหมดนะครับแล้วก็มี debuff กับดักอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่มด้วย debuff ล็อกเป้าอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้คือสิ่งที่แปะให้กับ monster ทั้งหมดนะครับ ส่วน ตัวที่เพิ่มให้กับตัวเองนะฮะก็จะมีการเพิ่มระยะเวลา buff ของ skill 2เนี่ยทั้งหมด2 turn นะครับและเพิ่มขั้น buff ของ skill 2เนี่ย2ขั้นต่อการใช้ skill LD 1 ครั้งนะฮะ ตอนนี้ buff ของ skill 2เนี่ยเป็นขั้น2นะฮะ หลังจากใช้เสร็จปุ๊บนี่ก็เพิ่ม2ขั้นเป็นขั้น4นะครับแล้วก็ยืดระยะเวลา buff อีก2 turn นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง debuff ที่มาจาก skill LD ที่เพิ่มเข้ามานะครับ นั่นคือ Magic Trek Ice Block อันนี้นะฮะ ซึ่ง debuff อันนี้เนี่ย เราก็มาดูความสามารถของมันกันนะครับแต่ว่าการทำงานของ debuff อันนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็น trap นะฮะ การทำงานของ debuff อันนี้เนี่ย จะเด้ง Brave ให้กับตัว แม่นางเซเลสก่อนนะครับโดยคิดจากค่า int Brave ของตัวละครนะครับแล้วก็ตี Brave ใส่ monster เนี่ยทั้งหมด3ฮิตนะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดเนี่ย 10% ของ Max HP แล้วก็เด้ง Brave ให้กับทุกคนเนี่ยนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะ ให้บอสเนี่ยได้ turn กันนะฮะแล้วเราก็มาดูกันว่า damage ที่ทำได้เนี่ยเท่าไหร่กันนะครับ นี่นะฮะดูดการโจมตีเวทนะครับ ซึ่ง damage ที่ทำได้เนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเพราะว่าตัว แม่นางเซเลสเนี่ยจะเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อนนะครับแล้วกับดักถึงจะทำงานที่หลังนะครับ แล้วก็ ดูจำนวน Brave ที่เด้งมาเนี่ยก็พอได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเด้งมาแค่ประมาณหมื่นต้นๆประมาณหมื่นกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับสำหรับ damage ตัวแม่นางเซเลสนะครับ เรามาดู debuff อีกรอบหนึ่งนะครับ ความสามารถของแม่นางเซเลสก็มีอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ซึ่งข้อดีของการมี LD ของแม่นางเซเลสเนี่ย ก็ ถ้าเราเจอ monster ที่เวลาโจมตีเสร็จแล้วเนี่ย เราเด้ง Brave ให้ตัวเองเนี่ย ตัว debuff trap ของเขาเนี่ยก็จะ ตัด Brave ให้นะครับ แล้วก็เติมเลือดให้กับปาร์ตี้ แล้วก็เติม Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับ ไหนจะถ้าเกิดเจอ บอสที่โจมตีเป็นเวทล้วนๆเลยนะครับ อันนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ทำให้ตัวแม่นางเซเลสเนี่ย ดูด Brave ทุกการโจมตีของบอสเลยนะครับ ยกเว้นบอสที่ เร่ง Brave ก่อนนะฮะ แล้วค่อยโจมตีเลือดอันนั้นถึงจะน่ากลัวนะครับ แต่ว่า ตัวแม่นางเซเลสเนี่ยก็จะมี passive ที่ป้องกันการตายของแม่นางเซเลสนะครับ คือถ้าเกิดโดนโจมตี ด้วย damage ที่มากกว่า HP เนี่ย แม่นางเซเลสก็จะไม่ตายนะครับ จะเหลือเลือดให้1นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราสามารถ ดึงเลือดได้จากการกด skill แล้วก็จาก debuff Magic Track นะฮะ ก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับทำให้ตัวแม่นางเซเลสเนี่ยตายยากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ สำหรับ การรีวิว LD ของแม่นางเซเลสก็คงมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยงงตรงไหนก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับ เพื่อนๆให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปการรีวิว LD ของแม่นางเซเลสก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ